พิมพ์ไทยค่ะในเกมซากุระเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่า ขั้นแรกนะคะก็มาที่ตัวละครนะที่เราอยากพิมพ์ไทยอันนี้มันก็จะเป็น ภาษาอังกฤษใช่ไหมล่ะ คือสมมติว่าเราเอาตัวนี้นะแล้วก็กดคุย แล้วก็กดอันนี้นะทุกคน นี่เลยอันนี้นะ ใช่ค่ะกดเข้าไปนี่ค่ะมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ มันจะเข้ามาตรงนี้นะทุกคนก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้นะคะ เราลองพิมพ์สวัสดีดูก็แล้วกันนะคะ และทีนี้นะคะเครื่องของเรามันก็มีเรียบร้อยก็กดเรียบร้อย เห็นไหมนี่เรียบร้อยกดเรียบร้อย แล้วก็พอกดเรียบร้อยใช่ไหมมันยังไม่ขึ้นใช่ไหมทุกคนนี่มันยังไม่ขึ้นนะก็กดไอ้ตรงนี้นะ มันก็จะขึ้นแหละ น่าจะแปลไทยอย่างนี้นะไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า หรือว่าเป็นแต่ถ้าพูดก็เป็นประมาณนี้นะคะมันก็จะ พูดได้ค่ะหรือว่าเราจะพูดอย่างอื่นก็ได้นะก็พูดไปเลยแล้วก็ลบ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 แล้วก็พิมพ์นะคะว่า ทำไรแล้วก็เรียบร้อยก็กดเหมือนเดิมก็จะขึ้น ประมาณนี้นะคะนี่อ่ะ ใช่หรือเปล่านะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะก็สามารถพิมพ์อย่างอื่นได้นะพิมพ์อีโมจิได้ไหมอ่ะ ขอลองอีโมจิหน่อย อีโมจิพิมพ์ไม่ได้ เดี๋ยวแบบพิมพ์อย่างอื่นได้ก็จะพิมพ์ได้หลากหลายรูปแบบเลยนะถ้าเราจะไปทำละครนะคะ นี่ก็สำหรับสอนในคนที่ไม่รู้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ นี่แต่ถ้ามันยังอยู่อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ กดกากบาทให้มันหายไปอ่ะ <laughs> ก็หายไปแล้วถ้าจะกดให้มันออกมาก็กดแล้วก็กด <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคนน่าจะใช่หรือเปล่านะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆ